เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี 05 เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆนะครับ ขายเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองราคามอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับเครื่องดีขับดีวิ่งฉิวเลยนะครับสไตล์ Honda สีเดิมโรงงานครับไม่เคยทำสีไม่มีชนหนัก รถเดิมบางๆครับบอดี้เดิมบางเครื่องเกียร์ดีแอร์หนาวโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับราคาถูก ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง มีภาษีนะครับภาษีขาดเดือนภาษีขาดเดือนก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ รถจอดอยู่อำเภอกุดบากจังหวัดสกล ราคาต่อรองกันได้ครับพอเป็นค่าน้ำมันต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ เบาะผ้าสภาพดีนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมเป็นเกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ครับขับมันๆยางอะไหล่มีให้ ห้องเครื่องตามนี้เลยนะครับ สะอาดสะอ้านภาษี66สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ